สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพามาชมบอนสีที่ขายดีนะครับผมวันนี้มีลูกค้ารับไป หมดแล้วนะครับผมบริเวณข้างหน้านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาให้ชมเบิ่งว่า บอนสีตัวใดที่กระแสกำลังมาแรงในณปัจจุบันนะครับผม ก็จะมาบอกตรงนี้เลยนะครับผมว่า เป็นบอนสีที่ เป็นบอนเทพแต่ก่อนนะครับผมเนาะมีลักษณะการป้ายนะครับผม นี่ครับถ้าบอนสีป้ายก็จะขายดีพิเศษนะครับผมอันนี้เพิ่งรับมาแค่วันสองวันนะครับผมเนาะ ก็ขายออกแล้วนะครับผม นี่จะเป็นบอนสีที่หายากพอสมควรนะครับอันนี้คือบอนสีอสงไขยนะครับผม นี่ครับ ลักษณะการป้ายของเขานะครับผมถ้าเขาป้ายเขาจะมีสีชมพูด้วยนะครับผม นี่เป็นไม้ป้ายที่ยอดนิยมแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ นี่ลูกค้ารับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการแพ็คให้ลูกค้า แต่ผมก็จะทำการบันทึกความทรงจำไว้นะครับผมเนาะ ซึ่ง เจ้าของสวนเขาแบ่งมาให้แค่กระถางเดียวเท่านี้นะครับผมเนาะแล้วก็มีอีกกระถางนึงเขาก็จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับผม อันนี้จะมาให้เบิ่งลักษณะของบอน สีอสงไขยที่ตอนเขายังเด็กนะครับผม แต่ว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะ พอจับต้องได้อยู่นะครับผมเนาะแต่ก็บ่ได้แพงขนาดนั้นที่แบบเหมือนแต่ก่อนนะครับผมที่ราคาสูงมากๆเลยนะครับผม นี่ครับลักษณะการป้ายของใบเขานะครับผมลักษณะ ใบเขาจะม่นนะครับผมเนาะ คมม่นนะครับ มาดู บอนอื่นๆที่ ผมขายได้นะครับผมเนาะที่เจ้าเดียวกันเขารับไปนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พรพระร่วงนะครับผมเนาะ บอนสีพรพระร่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะ หายากแล้วก็ แต่ก่อนนั้นราคาก็แพงอยู่นะครับผม เป็นลักษณะของใบเข้มนะครับผมพรพระร่วง ประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็จะมี จันหนวดเขี้ยวนะครับผม นี่ครับโทนชมพูนี่ก็จะขายดีขึ้นกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นบอนป้ายนะครับผม บอนป้ายก็จะมี ที่ลูกค้ารับไปนะครับผม นี่เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นบอนที่สวยงามตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับผมเนาะ นี่คือเจ้าจักรพรรดินะครับผมเจ้าจักรพรรดิด่าง จะไล่เลียง ให้ดูนะครับผมเนาะ บอนสีขวัญดาวนะครับผม นี่จะป้ายออกมาสวยมากเลยนะครับผม นี่การลักษณะ เล่นณปัจจุบันนะครับผมเนาะเขาจะเล่นลักษณะบอนป้ายนะครับผม นี่ครับ นี่ลูกค้ารับไปหมดเลยนะครับผมเนาะ นี่จะเป็นปีกกินนารีถ้าลายสวยๆเขาก็ยังรับอยู่เลยครับผมทุกท่าน นี่ครับพวกไก่ราชาวดีนะครับผม วันนี้จะให้ดูภาพรวมแล้วกันนะครับผมเนาะเนื่องจาก เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามที่ผมคัดมานะครับผมราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแต่ว่า ลูกค้าก็สู้ราคานะครับผมเนาะ นี่ครับยังเป็นชายชนอย่างนี้นะครับผมเนาะ อันนี้คือด่างฮาร์ป ป้ายฮาร์ปนะครับผมเนาะ <laughs> พูดผิดนะครับผมเนาะเล่นไม่ด่างหลายก็เลย ว่าด่างนะครับผมเนาะแต่ว่าที่จริงเขาเรียกไม้ป้ายนะครับผม ครับตัวนี้ขัดมา รับมาแพงมากเลยครับผมตัวนี้แต่ว่าก็ได้กำไรไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะเป็นไม้ขัดไม้สวยแล้วก็ฮองเฮาก็ยังขายได้ด้วยครับผม ฮองเฮานี่ก็ ลูกค้ารับเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าต้องเป็นฟอร์มที่ใหญ่พอสมควรนะครับผมเนาะลูกค้าก็จะรับเรื่อยๆนะครับผม ครับเดี๋ยวพาไปดูบอนอื่นที่ลูกค้ารับนะครับผม นี่ครับ ไอ้พวกเพชรเจ็ดสีที่เป็นลุ้นป้ายอย่างนี้นะครับผมเนาะจะขายดี เพราะขายไม่แพงนะครับผมเนาะ นี่ครับเพชรเจ็ดสีที่ลุ้นป้ายตัวนี้ขายไป2 ต้นนะครับผมเนาะ หมดแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอชุดใหม่ครับผม นี่ป้ายเล็กๆน้อยๆเขาก็เอาได้ครับผมทุกท่าน เพราะเป็นบอน ด่างนะครับผมเนาะเป็นบอนป้ายด่างนะครับผมนี่แล้วก็มี ต่างๆนานาอันนี้จะเป็นพระลักษณ์นะครับผม บอนสีพระลักษณ์นี่ก็ ลายสวยนะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็จะ ให้ทุกท่านที่ชอบบอนสี หรือว่าไม้ด่างต่างๆนั้นได้รับชมกันครับผมนั้นผมก็ ทุกวันนี้ก็ปรับตัวนะครับผมเนาะมาหันมาจับบอนสีนะครับผมจับมาเพื่อขายโตนะครับผม คือ การปรับตัวนั้นก็จะสำคัญนะครับผมเนาะถ้าเรา รู้จักปรับตัวเราก็อยู่ในวงการต้นไม้ หรือไม้มงคลนั้นก็ ตัวไหนที่เป็นกระแสเราก็พยายาม หยิบจับมานะครับผมเนาะเพื่อทำการขาย ขยายพันธุ์ไว้นะครับผมเนาะ ส่วนมากผมก็จะจับมา ขายไปนะครับผมเนาะสำหรับปัจจุบันนี้นะครับผมเนาะ ถ้ามีบอนอื่นๆนั้นน่าสนใจผมก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับผมโปรดติดตามไว้เด้อครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็น เพชรพันล้านนะครับผมนี่เป็นสายตั้งแม่เลยนะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกไปต่างหากดีกว่านะครับผมเนาะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับผมเนาะ อ้าวสำหรับวันนี้นะครับผมก็เอามาฝาก ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ